สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้ก็มาทำใหม่ต้มยำหัวปลาไซมอนนะฮะ สามหัวนะฮะเยอะเหมือนกันนะ ต้นหอมผักชี นะฮะนี่ใหญ่เลยนะฮะ อีกหัวหนึ่งก็แบบนี้ครับผม ใหญ่เลยนะฮะ ไม่มีเห็ดแต่ว่าก็โอเคนะครับผม กินเต็มที่นะ โอเคนะฮะ ต้มยำหัวปลาไซมอน อร่อยแน่นอนนะครับผม นะฮะใหญ่โมโหลาน สามหัวใหญ่ๆเลยนะ ต้นหอมผักชีแล้วก็ใบมะกรูด มะนาว หอมหัวใหญ่ พริกลอยแบบนี้ด้วยนะ ใส่เครื่องต้มยำด้วยครับผมรสดีก็ใส่ไปแล้ว อร่อย นะครับผมมากินด้วยกันนะครับ ต้มยำหัวปลาไซมอน นะฮะ อย่างอื่นก็ไม่ทำแล้วทำแบบนี้เลยนะฮะ ใหญ่เลยนะสามหัวใหญ่เลยนะ น้องชายเอาให้นะครับผม โอเค